ถ้าแทงหวยเหมือนแทงหอยขม ก็ดีสิเนาะ ให้มืดแค่ไหนก็แทงถูก เป้าหมายมีไว้พุ่งชน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ เริ่มเดินใหม่ครับ อี พี ที่หนึ่งครับ สวยๆยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จโตครับ หลังปลาเงินปลาทองครับ ช้างคู่ครับ สวยๆงดงามอลังการงานสร้างเลยครับ พุทธศิลป์ สองร้อยบาทครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่หกครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านเนื้อดินหลวงพ่อกวยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สิบมีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับหลวงพ่อทวดครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จหลังยัน หลวงพ่อกวยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับสกลนครครับรุ่นสี่ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าแตกรายงานเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับสวยทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับหลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นปิดตา เนื้อผงคุกลักหลวงพ่อไข่ครับหลวงปู่ไข่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสังกระจายครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเก่าๆสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูให้ชอบครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ปิดทวารทั้งเก้าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นเหรียญ ปิดตาหลวงพ่อแก้วครับเกสาโลปีหนึ่งเก้าครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นงบน้ำอ้อยครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระเนื้อดินครับ ขุนแผนนั่งกุมารทองอุ้มไก่ครับ เมตตามหานิยมครับหญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงงครับ ร่ำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับ ขอจูจุ๊บสักทีครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณตากบครับ อบอบครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินครับ พระครูพิบูลธรรมเวชครับหลังหลวงพ่อเปื่องครับ น่าจะเป็นปีหนึ่งห้าครับ กระไหลทองครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระกิ่งครับหล่อโบราณใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นเบ้าทุบครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังเป็นรอยปูไต่เลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นร้อยองค์ครับ สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ สวยจุ๊บๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หลังชอชิงครับ ด้านหลังปั๊มโค้ดชอชิงครับชอชิงตีดังครับสวยๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นหลวงพ่อทวดครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงสีขาวครับ วัดปราสาทหรือเปล่าครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณเก่าครับ ออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จอกวีครับ หลังยันลือลือน่าจะเป็นหลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วสมุทรปราการครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับสวยจวดจวดไม่แพ้กันเลยครับ ราคาพิเศษครับใส่ไข่สามฟองครับ ดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระ เป็นพระปิดตาถักเชือกครับ เก่าๆเลยครับ สวยแปลกๆลึกลับครับน่าค้นหาครับ น่าเย้ายวนครับสวยๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตารามครับ หลังหนุมานเชิญธงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่สามครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ หลวงพ่อพรหมหลังเต็มครับวัดช่องแคครับ เมืองปากน้ำโพครับนครสวรรค์ครับ ออกเนื้อเงินเลยครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อผงครับกรอบเก่าเดิมๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ นครปฐมครับเมืองส้มโอหวานครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ หล่อโบราณเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่หกครับเป็นพระ วัดปากน้ำครับหลังยันครับ สวยๆเลยครับ สวยๆคมๆเดิมๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเขียนเฉลิมพลครับ ตอกโค้ดฉอชิงครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่แปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ วัดชนแดนครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณครับใต้ฐานจานยันนะครับ รายการที่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับหล่อล่ำ handsome perfect เลยครับ หล่อบาดใจเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับหลังยันนะครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลัก น่าจะเป็นพิมพ์แข้งหมอนครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งฤาษีครับด้านหลังอุดกิ่งครับ กิ่งฤาษีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ น่าจะออกวัด ท่ามะไฟครับเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ สภาพใช้ครับ พิมพ์ฐานสูงครับน่าจะออกวัด หนองหลวงครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ค่ำๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลังจานยันนี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ มีสองเหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จม้วน สมเด็จโตวัดระฆังครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระกิ่งเก่าหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยๆเลยครับออกเนื้อสำริดเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระกิ่งครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ อิสริโกครับ เหรียญเจริญพรบนครับ ด้านหลังเป็นยันครับ วัดละหารไร่ครับ จังหวัดระยองฮิครับ มีสองเหรียญครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานต่อโค้ดสี่สามเจ็ดครับ รางวัลที่หนึ่งครับงวดประจำวันที่หนึ่งครับ ลงยาแดงขัดเลยครับน่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ แตกลายงาเลยครับ ลงรักเก่าครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มีรากต้นโพด้วยครับ สวยๆเก่าๆครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็แล้วแต่ราคาครับ ปิดตาหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วครับสะดือจุนครับ ปิดตาหูกระต่ายหลังแบบครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จโตครับ เก่าๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ราคาแต่ละองค์ไม่เท่ากันครับ องค์ที่สองครับ องค์นี้เก่าครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ พิมพ์ตุ๊กตาครับ เก่าเก่าครับ เก่าเก่าได้ใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ มีสร้อยสังวาลนะครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นรูปหล่อปั๊มเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดอุดกิ่งต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ ปิดตามหาอุดฟันแทงไม่เข้าครับ แทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับ หลบอยู่บนหลังคาครับ น้ำท่วมครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ หล่อโบราณเก่าสภาพใช้ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อไปครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ผ่านการใช้งานมาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่ยี่สิบแปดองค์ที่สองครับ เป็นพระล่วงครับ เก่าๆเลยครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับ หลังรูปหัวใจครับ พระล่วงหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ หัวใจดวงเดียวครับ มอบให้เธอคนเดียวครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ สวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พูดไม่ค่อยหวานครับ หวานน้อย อร่อยนานครับ ขอบคุณครับ